ตอนนี้เหล่าพระถังกำลังจะออกเดินทางไปยังชมพูทวีป แต่ปีศาจแมงมุมได้พาลูกน้องปีศาจมาขัดขวางการเดินทางถึง 5 ตัวด้วยกัน งานนี้เลยต้องมีการพิสูจน์กันหน่อยครับ ซึ่งเหล่าปีศาจจะโดนพิสูจน์อย่างไร และปีศาจตัวไหนจะได้เข้าไปลุ้นเงินแสน ไปสนุกกันต่อเลยครับ
ช่วยแนะนำหน่อยว่าความสามารถของปีศาจลูกน้องของเจ้าแต่ละตัวเนี่ย ตัวแรกนี่คือปีศาจอะไร
นี่คือปีศาจสิงโต
ความสามารถของข้า ข้าอยากจะโชว์บั้นเอวบั้นท้ายบั้น
จัดไปเจ้าปีศาจสิงโต
โอ้โห เฮ้ยเฮ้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 โอ้โห
พอสภาพตัวเนี้ยเวลาไปเที่ยวกลางคืนน่ะไม่น่าได้กลับบ้านหรอก
โอ้ไอตัวที่สองนี่เป็นยังไงบ้าง
ตัวที่สองของข้าคือปีศาจเสือ
เอาแล้ว
เดี๋ยวไอ้ยืนนิ่งๆ อะไรมันโผล่วะ
หางนะ
ข้าดูเป็นหำ
ข้ามีนิมิต ข้าสามารถเห็นผัวข้าได้
เฮ้ย
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
น่าตื่นเต้นเร้าใจมากครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาใหม่นะครับ
อะไรแหละ
เขาว่าเสร็จก่อนท่าน
เปิด
พวกเจ้าดูออกกันไหม
ข้ารู้
คืออะไร
เจ้าวาดโนบิตะ
มันคือลูกผัวข้าเขาจะบอกว่าเหมือนลิง
และถืออะไร
กล้วย
กล้วย
อุ้ยตายแล้ว เขามีกล้วย
ไปดูตัวที่3เลย ให้ปีศาจค้างคาวแนะนำตัว
ข้าคือปีศาจค้างคาวที่พร้อมจะพาพวกเจ้า ไปค้างคืน
เข้ารอบไปเลยเข้ารอบ
เดี๋ยวก่อนเอาลำเอียงไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คุณต้องเข้าเกมก่อนดิ
ชอบ
โอ้โหค้างคาวตะกี้
ปีศาจตัวต่อไปคือปีศาจกระดูกขาว
กระดูกขาว
กระดูก
ปีศาจกระดูกขาว
สุนทรภู่ที่ว่าแน่ ยังแพ้ข้า
เฮ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เก่งเรื่องกรเหรอ
ใช่เปิดตำนานวรรณกรรมสุดยอดฮิต ถูกจริตกะเทยไทยเป็นหนักหนา เรื่องไซอุย
ไซอิ๋ว
เรื่องไซอิ๋ว ในรายการ harama ดูเลยค่ะ สนุกแน่ต้องรอชม
ปิดท้ายปีศาจตัวสุดท้ายของข้าคือปีศาจนางจิ้งจอก
เอลซ่า
ข้าสามารถจะโชว์ลีลาและแปลงร่างได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว แม่ร้อย
เตะบอลไหม
เฮ้ยเตะบอล
เตะบอล
เตะบอลบอยเขาชวนเตะบอลว่ะบอย
เป็นยังไงล่ะน่ากลัวหรือเปล่าล่ะ
แต่ว่าเราจะต้องกำจัดปีศาจที่พลังน้อยที่สุดออกไป
เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์
เกมวัดพลังปีศาจตามที่โบราณกล่าวว่าคนทำดีชอบมีมารมาผจญแต่มาตัวเดียวก็เกรงว่าจะสู้ไม่ไหวนางปีศาจแมงมุมเลยขนลูกน้องปีศาจมาถึง5คนงานนี้หงอคงเลยต้องขอปราบปีศาจที่มีพลังน้อยที่สุดก่อนโดยกติกาก็คือปีศาจทั้ง5ตนจะต้องเลือกอุปกรณ์ในการตีวัดพลังมาคนละ1ชิ้นจากนั้นจะต้องนำอุปกรณ์ที่ตนเลือกมาตีหัวดาราเพื่อวัดค่าพลังหากเครื่องวัดค่าเสียงของใครมีตัวเลขทศนิยมน้อยที่สุดจะถือว่าเป็นปีศาจที่มีพลังน้อยและต้องถูกหงอคงปราบให้ตกรอบไปทันทีครับ
พร้อมแล้วนะ ไอ้เจ้าปีศาจทั้ง5ข้าจะให้เจ้าเลือกอุปกรณ์ก่อนเลือกอุปกรณ์เสร็จถือเอาไว้เสร็จเรียบร้อยค่อยเลือกไอ้พวกที่จะเดินทางไปชมพูทวีปข้าจะมีอุปกรณ์ในการวัดเสียง
วัดพลัง
แต่วัดที่ตัวเลขสุดท้ายเท่านั้น
จุดทศนิยม
ใคร
ไม่เกี่ยว
ต่ำสุดตกรอบ
ใครต่ำสุดตกรอบ
ไม่เกี่ยวกับ
เข้าใจแล้วนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องตีแรงจะต้องตีอะไร
ไม่ต้องเลย
อยู่ที่จังหวะ
เบอร์หนึ่ง
คนแรก
ออกตัวล้อ
เลือกอาวุธ
ออกตัวนี่ก็เปิด
โอ้ยดังรู้
เบอร์สองเลือกอาวุธ
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อชอบแบบนี้
เบอร์สามเลือกอาวุธ
โอ้โห
เบอร์สี่ครับเลือกอาวุธ เบอร์ห้าไม่ต้องเลือกอาวุธเอาไปเลย
โอ้เจ็บอยู่นะไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย
เราบอกมันด้วยนะว่ามันไม่จำเป็นต้องตีแรงทศนิยมมันก็ขึ้นนะ แต่มันก็คงไม่เลือกผู้หญิงหรอกเนาะ
เดี๋ยวสิงโต เลือกใคร
ตัวข้าเองชอบกินกล้วย ข้าเลยอยากจะหาเพื่อนกินกล้วยด้วย
ผมยินดีบริการครับผม
อย่าตี
โทษ
พร้อมนะมาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห หามุมหามุมหามุมไม่ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้
ดีกว่า
เพื่อความ
ต
ลก
อันนี้มันอาจจะสมมติตีอย่างเงี้ยฮะ ถ้าอย่างเงี้ย
พร้อมนะผมกดแล้วเงียบนะพร้อม
อย่าขอบสิ ไม่ใช่ขอบ
พร้อมนะเต็มตัว
โอ้ย
เช็ดด้วยเช็ด
ไม่ดูหัวหน่อยสิ
10 10 107.1
แต่จะถือว่าต่ำมากมากต่ำมากนะต่ำสุดออกเหรอ
ต่ำสุด
ตี
ตีแล้ว
นี่กันคือศูนย์
รีบมากี่คนอะ
ฮะ
เห็น4 คนมากี่คน
ไอ้ มันตบคิ้วหายเลยอะ คนที่สองเบอร์2
ไป
เลือกใคร
อยากเลือกพระถังซัมจั๋ง
พระถังซัมจั๋ง
ข้ารู้ทำไมเจ้าเลือกข้า
ทำไมอ่ะ
ข้าอยากให้เจ้าลองกระบอง
พร้อม เตรียมตัว เริ่ม105.3
เข้ารอบ
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
หมายเลข3ครับอยากจะได้ดาราคน
เป็นอะไร
ขอโทษ
ก็พูดให้มันเหมือนเดิมแต่อีข้างคาวจะเลือกใคร
เดี๋ยวนั่งแล้วนั่งแล้ว
เดี๋ยวอีนี่นั่งแล้ว
นั่งแล้วนั่งแล้ว
หนูเลือกเขาก็ได้ค่ะ
โอเค
ตั้งแต่แต่งงานมีลูกมีเมียเนี่ยไม่เคยได้ใกล้ผู้หญิงเลย
แล้วบอกเลยนะอีข้างคาวนี่มันมาเป็นแพรเลยนะ
โอ้ย
อยากเจ็บตรงไหนคะ
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่เหรอ
เจ็บตรงไหนข้าไม่รู้แต่ตอนนี้ข้าเจ็บตรงนี้
เตรียมตัวทุกคนเงียบนะ1 2 3แม็ก 110.3
10.3 นะ
มันยังมีจุดศูนย์นะ
จุดศูนย์ก็มีนะ
มีโอกาสนะแต่น้อย
โอกาสก็น้อย มีโอกาสเข้ารอบแล้วสองคนนี้เลือกใคร
กระดูก
ขาว
เลือก
เฮ้ย
ไม่เลือกธรรมดาไม่ได้เลือกเป็นกร
อันกรแรกมันยังไม่รอดเลย
เอาแล้วตาลอยตาลอยเลยไม่ได้เขียนไว้ตาลอย
ข้าจะเลือกใครกันหนา จะใครดีนะช่างมันเถอะเลือกดีกว่า ทุกคนเลือกผู้ชายไปหมดแล้ว ดังนั้นข้าจะเลือกผู้หญิง
ไปนั่งเลยนั่งเลย
ข้าจะเลือก
แน่นอน
เจ้าผัดลม
นี่ไงเจ้าพัดลม
เขาไม่ได้พัดเหล็ก
เขาส่งมาขนาดนี้ทำไมไม่เลือกต้นหอม เขาเล่นใหญ่มาแล้ว
จะรอดเหรอดูตัวสุดท้ายเรามันอยู่
เก็บไว้เอาสุดท้าย
ข้าจะไม่ปราณีเจ้า
ตบนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สู้นะ
พร้อมนะรอมือพี่ลงแล้วค่อยตีนะ
โอ้โหมันขอโทษก่อนด้วยค่ะ
อ๋อกลับข้างทำไม ถืออย่างนี้ทำไมถืออย่างนี้
โอ้โหตัวใส่ไฟเลย
เตรียมตัว เฮ้ย 94.0
เจ้าเป็นยังไงบ้าง
น้องเขาตีไม่เจ็บเลยเดินแบบโอเคมาก
เฉียบ
โคตรแน่นเลยอะ
โอกาสรอดของเจ้ากระดูกขาวยังมีอยู่เพราะว่ามันไม่มีติดลบแต่ถ้าคนนั้นเกิดศูนย์เหมือนกันสองคนนี้ปะทะกัน
ตีใหม่
ก็จะให้ตีกันตบกันใครตายก็คือ
ไม่ใช่
เอาคนไหน
พี่หอยหายเจ็บยังคะ
เอาซ้ำเหรอ
คุณยังกล้าเลือกผมอีกเหรอเนี่ย
เขาไม่เลือกพี่หอมหรอกพี่หอมเป็นพี่
ใครจะมาเลือกพี่หอมพี่หอมนั่งนั่งแม่นั่งเร็ว
อยากเปลี่ยนเป็นไม้อันนั้นมากกว่าเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้มันไม่แรงแม่มันแรงอะไรล่ะ
ไอ้หนูหนักๆลูกเดี๋ยวไปเอาเงินกับพี่10,000
โอ้โหไอ้ต้องสอนน้องว่าวิธีการตียังไง
อย่าเอาขอบ
ตรงเนี้ย
ใช่
มันไม่ดัง
ไม่ดัง
มันไม่ดังตีกันไหนตีให้น้องดูดิโอเค
พร้อมนะเราไม่
ขันพลาสติกขันพลาสติก
ถ้าไม่มีศูนย์ออกมาเข้ารอบเลยนะครับผีกระดูกขาวตกรอบทันทีนะถ้าศูนย์คุณสองคนค่อยชิงกันพร้อมเตรียมตัว
แรงมาก
100.3 พัน
หอมขอบนี่น้ำตาใช่ไหม
ไอจุดสามอ่ะไม่ได้มาเสียค่ะนะเสียนี่เราอุ้ยพี่หอยแบบจะแตกเมื่อกี้
เพราะฉะนั้นปีศาจที่อ่อนแอที่สุดรับตกรอบไปก่อนโดนเฮงเจียจัดการไปเรียบร้อยคือหมายเลข4การเดินทางของเราต้องเดินทางต่อแล้ว
เอ๊ะอย่าบอกนะเจ้าแมงมุมเจ้าจะจับคนในทริปของเราไปเนี่ย
เฮ้ยพระเจ้าซัมจั๋งมากับข้าเดี๋ยวนี้อีบอยไก่ก็ได้มากับข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะกลับไปวังใต้บาดาลของข้า
ไม่ได้แล้วเราต้องเดินทางไปช่วยพระถังซัมจั๋งแล้วที่วังบาดาล
เอาละสิครับเกิดเรื่องขึ้นจนได้เพราะตอนนี้พระถังและตือโป๊ยไก่ถูกปีศาจแมงมุมจับลงไปที่ถ้ำใต้บาดาลซึ่งเหล่าลูกศิษย์ที่เหลือก็ต้องตามลงไปช่วยกันละครับซึ่งการลงไปที่ถ้ำบาดาลจะต้องเจอกับบทพิสูจน์อะไรและปีศาจตัวไหนจะเป็นปีศาจเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เข้าไปลุ้นเงินแสนช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ